เมื่อเช้าตรู่ของวันที่ 8 ธันวาคม พุทธศักราช 2484 ทหารญี่ปุ่นประมาณ 2 กองพล ยกพลขึ้นบกที่บริเวณแหลมตาชี ด่านกักสัตว์อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี โดยอ้างว่าจะยกทัพผ่านประเทศไทยเพื่อไปทำสงครามกับทหารอังกฤษที่ปกครองประเทศมลายูอยู่ในขณะนั้น พันตรีขุนอิงคยุทธบริหารยศในขณะนั้นเป็นผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 42 เมื่อได้รับทราบข่าวว่ามีกำลังทหารต่างชาติเคลื่อนกำลังเข้ามารุกรานประเทศไทย ก็ได้นำกำลังพลและยุทโธปกรณ์เคลื่อนที่เข้าสู่พื้นที่ทันที ขณะเคลื่อนกำลังถึงบริเวณด่านกักสัตว์หรือบริเวณวิทยาลัยเทคนิคปัตตานีปัจจุบันได้เกิดการปะทะกับกำลังของทหารญี่ปุ่นอย่างรุนแรง และได้ทำการสู้รบกันอย่างกล้าหาญถึงแม้ว่ากำลังพลจะน้อยกว่ามีทั้งทหารกองหนุนบรรจุใหม่ยุวชนทหารตำรวจและพลเรือนผู้รักชาติแต่ท่านก็สามารถบัญชาการรบจนสามารถต้านทานกำลังทหารญี่ปุ่นได้และแล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น พันเอกขุนอิงคยุทธบริหารพลาดท่าถูกคมกระสุนของข้าศึกได้รับบาดเจ็บแต่ผู้บังคับกองพันก็ยังคงบัญชาการรบอยู่อย่างกล้าหาญต่อไป แม้นผู้ใต้บังคับบัญชาจะพยายามที่จะให้ท่านออกจากพื้นที่การรบเพื่อไปรักษาตัวก่อนแต่ท่านก็ยืนยันจะยังคงยืนหยัดเคียงข้างกำลังพลในการรบต่อไป และในที่สุดท่านก็ได้เสียชีวิตลงพร้อมด้วยทหารหาญและประชาชนผู้รักชาติ จากเหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้อนุชนรุ่นหลัง รู้สึกสำนึกในบุญคุณของบุพการีชนเหล่านั้นจึงได้ร่วมกันสร้างอนุสรณ์สถานไว้เพื่อเป็นอนุสรณ์ขึ้นภายในค่ายอิงคยุทธบริหารคืออนุสาวรีย์พันเอกขุนอิงคยุทธบริหาร ที่ฐานอนุสาวรีย์มีรายชื่อผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นสลักอยู่ด้วยรวม 26 คน จัดสร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2520 สมัยที่พันเอกกิติรัตนฉายา ยศในขณะนั้นเป็นผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 2 กรมผสมที่ 5 และรองผู้บังคับการจังหวัดทหารบกสงขลาส่วนแยกปัตตานี สถูปบรรจุอัฐิพันเอกขุนอิงคยุทธบริหารประดิษฐานอยู่บนยอดเขาบ่อทองผู้สัญจรผ่านไปมาสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนถือเป็นสัญลักษณ์ที่เด่นชัดอย่างหนึ่งของบ้านบ่อทองชาวค่ายอิงคยุทธบริหารจึงจัดให้มีพิธีวันวีรไทยร่วมพิธีบวงสรวงวางพวงมาลาเหล่าทหารหาญและประชาชนผู้รักชาติที่ได้เสียชีวิตในครั้งนั้นตามประเพณีทางศาสนาพุทธและศาสนาอิสลาม
พวกเราลูกบ่อทองจงจำมัน พอเรานั้นคือคุณอิงผู้ยิ่งใหญ่ ประวัติศาสตร์ชาติสยามลงนามไว้ เป็นชื่อค่ายบ่อทองบ้านของเรา
ค่ายอิงคยุทธบริหารเดิมเรียกค่ายบ่อทองตามชื่อหมู่บ้านตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2483 กองพันทหารราบที่ 42 เป็นหน่วยทหารหน่วยแรกที่ตั้งขึ้น ต่อมาปลายปีพุทธศักราช 2485 กองพันทหารราบที่ 42 ถูกยุบเลิกไป พุทธศักราช 2488 โรงเรียนตำรวจภูธร 4 เข้ามาตั้งหน่วย และโรงเรียนตำรวจภูธร 4 ย้ายไปอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลา เมื่อ 1 กันยายน 2509 เพราะกองทัพบกตั้งกองพันผสมปัตตานีขึ้นที่ค่ายแห่งนี้ พุทธศักราช 2510 กองพันผสมปัตตานี แปรสภาพเป็นกองพันทหารราบที่ 4 กรมผสมที่ 5 เมื่อ 7 มีนาคม 2510 26 ธันวาคม 2511 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานนามค่ายใหม่ว่า ค่ายอิงคยุทธบริหารจนถึงปัจจุบัน 21 สิงหาคม 2515 จัดตั้งหน่วยจังหวัดทหารบกสงขลาส่วนแยกปัตตานี พุทธศักราช 2516 เปลี่ยนชื่อหน่วยกองพันทหารราบที่ 4 กรมผสมที่ 5 เป็นกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 5 12 กรกฎาคม 2533 จังหวัดทหารบกสงขลาส่วนแยกปัตตานี แปรสภาพหน่วยเป็นจังหวัดทหารบกปัตตานี 1 ตุลาคม 2558 จังหวัดทหารบกปัตตานี แปรสภาพเป็นมณฑลทหารบกที่ 46 ปัจจุบันค่ายอิงคยุทธบริหารมีหน่วยที่ตั้งณตำบลบ่อทอง อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี